UNSC คือใครแล้วเขามีอำนาจมากขนาดไหนถึงหยุดสงครามได้ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ คือองค์กรของ UN ที่มีหน้าที่รักษาความสงบทั่วโลก พวกเขาไม่ได้มาประชุมกันเล่นๆนะครับ เพราะถ้าสถานการณ์มันวิกฤตขึ้นมาจริงๆ UNSC มีอำนาจสั่งการให้หยุดยิง ส่งทหารรักษาสันติภาพ หรือแม้กระทั่งใช้กำลังทหารได้เลยนะครับ และเคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ในสงครามเกาหลีในปี 1950 ด้วยนะครับ โดยตอนนั้นเกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้ UNSC ออกมติทันที ส่งกองกำลังนานาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกา บินตรงไปช่วยเกาหลีใต้ทันที และนั่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ UN ใช้กองกำลังทหารเพื่อหยุดสงคราม คำถามคือแล้ว UNSC มีบทบาทอย่างไรกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ คำตอบคือยังไม่ถึงขั้นใช้กำลังครับ สถานการณ์ปัจจุบันไทยป้องกันประเทศโดยชอบธรรมตามหลักสากลมาโดยตลอด และถ้าหาก UNSC จะเข้ามาแทรกแซงในตอนนี้ก็อาจมาในรูปแบบของการเรียกร้องให้เจรจา หรือเป็นคนกลางในการพูดคุยเท่านั้นครับ และไทยเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยเลยครับ ตอนนี้นักการทูตไทยกำลังเดินสายชี้แจงต่อสมาชิก UNSC อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจความจริงจากฝั่งเรา และสุดท้ายนี้ผมอยากให้คนไทยที่กำลังตามไล่ล่าหรือทำร้ายชาวกัมพูชาอยู่ ผมอยากให้หยุดการกระทำนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนไทยมีอารยะมากพอที่จะไม่ทำสิ่งเลวร้ายอย่างนี้ครับ คุณลองนึกตามผมนะครับ พวกเขาเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่ง ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะวิจารณ์รัฐบาลเขาได้ด้วยซ้ำ ทหารไร้ศักดิ์ศรีของพวกเขาตั้งปืนใหญ่อยู่ในชุมชนด้วยซ้ำ และไม่สนด้วยซ้ำว่าประชาชนของเขาจะเป็นอย่างไร ผมอยากให้ความเกลียดชังนี้จำกัดไว้แค่กองทัพอันขี้ขลาดของเขา และผู้นำรัฐบาลของเขาเท่านั้นครับ